สวัสดีค่ะ แล้วแล้วน้องบิวกิ้นก็ได้มารายการคำต้องห้าม บิวกิ้นไม่เคยไปคำต้องเชื่อมใช่ไหมแต่อันนั้นที่เคยไปอะคือ Werewolf ใช่ไหมแต่ที่แรกอะคิดว่าบิวกิ้นจะไม่ได้ไปคนเดียวหมายความว่าแบบมีแขกเหมือนกับข่าวคราวที่แล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าหน้าปกก็คือมีแค่แบบว่าทีมเทพลีลาแล้วก็บิวกิ้นเลยโปรโมทเพลงหรือเปล่าหรือ หรือโปรโมทไปเรียนต่อโท หรือโปรโมทซองแดงหรืออะไรที่แรกนึกว่าแบบจะมีความแบบมะม่วงหิมพานต์ไม่ใช่อะไรวะ <laughs> แก้วมังกร ความแบบแก้วมังกรอีกแล้วนะ แบบเอ้ยลงตารางบิวกิ้นก่อนแล้วแบบเอ๊ะเดี๋ยวมีพีพีเพิ่มมาหรือเปล่านะอะไรแบบนี้โอเค ไม่มีเป็นบิวกิ้นคนเดียว อ่ะมาดูกันดีกว่า 21 นาทีนะ ท่านไม่เคยหายไปไหนท่านทรงงานหนักจริง
พี่ตอนครับภาษาอังกฤษนี้พอพอได้ไหม
ได้ครับ
ภาษาอังกฤษเนี่ยมีพยัญชนะกี่ตัว
แต่นี่ก็เครียดมันจะเกรง
ยี่หก
แต่เพิ่งดูของพี่เต้มา
โอ ย
พี่เตเกรงมากเครียดมาก
ให้กูท่องไหมล่ะ
แต่คิดว่าบิวกิ้นอ่ะจะสบายกว่า
จะตายแบบนี้เลยเหรอเป็นไปไม่ได้
เพราะแต่บิวกิ้นเคยเล่นแล้วปะที่มีอันนั้นอ่ะอ๋อบางจาก สปอนตั้งเลยจ้ะอุ้ยแต่บางจากให้หลายรายการนะเนี่ยลินยัง เอ๊ะเพลงคู่
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครับ
แต่เพลงบิวกิ้นเพลงใหม่จะมาแล้วจ้ะคำต้อง x บิวกิ้นอ๋อห้าม
วันนี้มีแขกรับเชิญที่รู้หน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีก็คือบิวกิ้นนามสกุลพุทธิพงศ์นั่นเอง
กางเกงน่ารักจัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตะกี้ยังเมาส์เดี๋ยวจะเข้าก็เข้ากันดื้อๆอยู่ดี
อ่ะบิวบิว
แต่เสื้อ
ก็สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับบิวกิ้นพุทธิพงศ์นี่คือครั้งที่สองของคุณนะครั้งที่สองของ
บิวกิ้นกลืนกับสีพื้นหลังเชีย
ครั้งที่สามครั้งที่สามอะ
คุณนะสอง สองครับ
ถ้าคำต้องห้าม
คำต้องห้าม
อ่าอ่าอ๋อ Insider เออนึกว่า
สอง แล้วก็มีไปเล่นอินไซเดอร์
Werewolf
ครั้งแรกก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ประมาณหนึ่งเนาะระดับแบบ
มีเออใช่
เอเวอเรส
เอ้ยเอ้ย
เอเวอเรสได้คะแนนเท่าไหร่ ตอนนั้นชนะไหม
ไม่ไม่ชนะ
ไม่นะ
ก็เราใช้ได้อยู่
ก็ไม่น่าเกลียด
ใช้ได้ครับ
ชนะพี่เหว่งไหม
ชนะ
นี่เพลงด้วย
เมาเรื่องน้องหน่อยดีกว่าตอนนี้ทุกคนเขารู้ยังที่จะไป
อ่ะ
รู้แล้วครับ
รู้แล้วมีมีพี่ไม่รู้
มึงรู้แล้วเหรอ
กับผม
อะ
ทุกคนครับบิวกิ้นเขาจะไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษแล้วนะครับอืมถึงปีหนึ่งด้วยกัน
แต่ว่าตอนนี้อยู่เกาหลีนะคะพี่ปูซานด้วย
ก็ไม่อาจจะไม่เต็มอะฮะแบบไปบ้างกลับบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ไปไปมามาไปมาหาสู่กันบ้าง
ไปมาหาสู่
ไปเรียนไปเรียนคณะอะไรครับ
ไปเรียน entrepreneur ครับ
อ่อง
อ๋อ entrepreneur แปลว่าอะไรครับ
ผู้ประกอบ ผู้ประกอบการ
พวกเผื่อพี่จะให้แบบผมแบบมาสมัครงานที่เทพลีลาไงแบบช่วยคิดช่วยอะไร
ถ้ามาสมัครเทพลีลาจะมาทำตำแหน่งอะไรครับ
ผมมาเป็นหัวหน้าพี่ได้ไหม
ก็แทนมึงไง
โอ้ย
เฮ้ยผมว่าก็แทนกันได้นะ ถ้าถ้าเอาร่างมาทับกันนี่ก็ทับกันสนิทนะ
ทำกันสนิท
มึงจะทับบิวกิ้นเหรอ
สิง
เป็นยังไงบ้างบิวกิ้นวันนี้ road trip ของเราเนี่ย
อะไรอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ถามบิวกิ้นหน่อยดีกว่าครับว่าปกติเนี่ยก็จะเห็นว่า
ต้องแบบการเดินทางเนาะ Green Mile บางจาก Green Mile
ไปต่างประเทศนี้อังกฤษ
ใช่
มึงใช้น้ำมันอะไรไป
ไม่ใช่
น้ำมันที่นู่นสิพี่
ไม่ใช่ เอาภายในประเทศก่อน
อะไรประเทศ
อ๋อ
อ๋อพูดถึงน้ำมันในประเทศดีกว่า
น้ำใช่
อาจจะเปิดหมอกบ้างนะคะหิว
เวลาไปท่องไปเที่ยวขับรถไปเที่ยว road trip ต่างๆเนี่ยนะครับอยากรู้ว่าสมมุติว่าขับขับไปแล้วน้ำมันรถหมดเนี่ยบิวกิ้นทำยังไงอะ
คิดจึงเลจังเลย tie-in ในโฆษณาในโฆษณา
รีบหาปั๊มบางจากแล้วก็เลี้ยวเข้าไปสิพี่
เติมบางจากตลอดเลยค่ะ
เพราะว่าทำไมต้องเป็นบางจากรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้พี่รู้จักนี่ไหมครับ
ครับ
สมาชิกบางจากกรีนไมล์
ตอนนี้คือสาขาเยอะมาก
เป็นสมาชิกเหมือนกันเป็น
เป็นไหมพี่เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
เป็น เอาเบอร์โทรไปเช็คได้เลย
นี่เอาใหม่เอาใหม่พี่เอ๋ก็บอกว่า เดี๋ยวจะเป็นละ ขอฟังบิวกิ้นหน่อย
เดี๋ยวกูจะเป็นละ
ใช่พี่
เพราะกูแม่งคือคนกินมาเหรอ
อ่าเพราะว่าเขาสะสม point พี่ สมมติเวลาเราไปเติมน้ำมันใช่ไหมไม่ต้องพกบัตรไม่ต้องอะไรเลยนะ
ครับ
อืม
เราก็บอกเบอร์โทรศัพท์เขาไป เขาก็จะสะสมไอ้ตัว
วันไหนน้ำมันขึ้นราคาเนี่ย
point ตัวเนี้ยให้เราไปแลกสิทธิพิเศษได้มากมาย
ได้คะแนนได้ point เพิ่มด้วยทุกคน
ไปแลกของกินไปแลกเป็นส่วนลดน้ำมันไปแลกเป็นบริจาคคือมันเยอะมาก
ครับ
ได้หมดเลย
สมัครก็ง่าย
สมัครสมาชิกมันง่ายยังไงอ่ะ
จริงคือสมัครสมาชิกง่ายมาก คือไปสมัครที่ปั๊มก็ได้ ปั๊มบางจากเนี่ยมากกว่า 2,100 สาขา และยังมีขึ้นเท่าไหร่คืนเท่านั้นครับ น้ำมันขึ้นราคาไม่ต้องรีบ เพราะสมาชิกบางจากกรีนไมล์ที่เติมน้ำมันในวันแรกที่น้ำมันปรับราคาขึ้นเนี่ยจะได้รับส่วนต่างของราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นคืนมาเป็น point พิเศษ เพิ่มขึ้นจาก point ปกติ บางจากเป็นปั๊มเดียวที่กล้าให้เลยครับ
โอ้ย
ครับ เลยครับ
ดีมากเลยนะ
นอกจากนี้นะครับ สมาชิกบางจากกรีนไมล์ยังสามารถโอน point ไปยังพันธมิตรเพื่อรับสิทธิพิเศษได้นะครับ หรือแลกรับส่วนลดร้านค้าในเครือบางจากหรือร้านอินทานินได้เลยครับ
อิ่ม
คือแลกเป็นโค้ดส่วนลดแอปช้อปปิ้งได้ด้วยนะครับ แล้วก็หรือจะโอนเป็น point เนี่ยให้เพื่อนสมาชิกด้วยกัน หรือว่าบริจาคให้มูลนิธิก็ได้อ่านี่คือสิ่งที่ดีมากพวกพี่ชอบทำให้มูลนิธิ
โอ้ดีจังเลย ครับ
อ่าปกติมูลนิธิอะไรครับที่บริจาค
ก็มีไว้ร้ายของโอ๊ตก็
อ่า
ด้วย แล้วกระจกเงาก็ก็บริจาค
ครับ
อ่า
เรื่องน้ำท่วมนี่ก็ทำกันอยู่เสมอๆอันนี้เรื่องจริง
อืมโอ้สุดยอดมาก
จริงๆนะเนี่ย
จริงผมเชื่อพี่ผมเชื่อพี่นี่อย่างล่าสุดมีมวยที่หนึ่งเกี่ยวกับหนังสือมวยที่หนึ่งอ่านล้านตื่น
เอออันนั้นก็ทำเดี๋ยวเราก็ช่วย
อ๋ออันนี้ดีอันนี้ดี
ก็ดี
จะมัวรอช้าทำไม
สคริปต์ใครล่ะเนี่ย
ไปเล่นเกมกันเลยจ้า เล่นทั้งหมด 5 รอบครับ
ไม่ต้องอ่านครับอันนี้เดี๋ยวผมเอง
เนี่ยชอบแย่งสคริปต์
มัวรอช้า
เหมือนกัน
อุ๊ยเราบิวกินชอบแบบ พูดคำนี้แล้วแบบ
ผมถามพี่เวงได้ไหมครับ
inner แบบไม่ได้
ยินดีครับ
เอา
ถ้าเกิดว่าเราไปเราไปโรดทริปแล้วถ้าเกิดน้ำมันหมดต้องทำไงฮะ
แวะบางจากอย่างเร็ว
เอ้
แล้วทำอะไรฮะ
ย
ฮะ
แล้วทำอะไรฮะ
ก็หยิบไอ้ที่ใส่อะจิ้มเข้าไปในรูน้ำมัน แล้วก็บีบปึ๊ดมันก็เข้าไปปาด
ต้องเกิดอะไรขึ้นฮะ
เกิดพอยต์สิครับ
เอ้ย
แล้วเอาไปทำอะไรครับเนี่ย เอาไปทำอะไรครับแลกเครื่องบิน เครื่องบิน
แรก สิทธิพิเศษครับ
เป็นเครื่องบิน
มากมาย
ผมไม่ให้
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ โอ้โห
อ่าบิวกิ้นครับ
โดนลุม
ไม่ใช่ถามผมไม่ให้แต่ใครให้ล่ะ
ลูกค้าที่อยู่ตรงนี้ทุกทุกท่าน
พี่เวงครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไปปั๊มน้ำมันบางจาก พี่เวงไปทำไมฮะ
ก็ไปเติมนะสิครับ
นะเอ้ย มั่นใจ
เติมอะไร
เติมอะไรฮะ
เติมกาแฟมั้ง
ก็ได้อีธานินก็มี
ถามดีๆถามดีๆทำไมต้องกวนด้วยฮะ
มึง
เติมอะไรฮะ
เติม สารเติมสารเหลวที่ทำให้ยานพาหนะขับเคลื่อนไปอย่างว่องไวเออ
คิดว่าเป็นน้ำมันแน่นอน
เล่าขั้นตอนการเติมน้ำมันหน่อยครับ
เหล้าไม่มีใครทำอะไรพี่เลย
เล่าขั้นตอนการเติมน้ำมันหน่อยครับ โอ้ย อะไรเนี่ย
ตายเอง
พี่เติร์ดช่วยบอกคุณลักษณะหน่อยว่าสมมติเวลาที่เราไปเติมของเหลวเข้าสู่รถด้วยด้วยที่ที่ปั๊มบางจากเนี่ย บริการเขาเป็นยังไง
ไม่ได้ครับ
ฮะ
ไม่บอกครับ
ไม่บอกอ่ะ
ครับบิวกิ้นบอกได้ไหมฮะ
ผมว่า
บอกแทนพี่ทีได้ไหมฮะ
เยี่ยมเลย บริการสุดยอด
เอออ่ะ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
ยังไงบ้าง
มันสงสัยละมันสงสัยละ
พี่ลองพูดน้ำมันแค่นี้ แล้วจบไปเลย
มึงอย่า
ลองพูดน้ำมันดู
นั่นอยู่ใน choice ของกู มึงพูดอย่างนี้ไม่ถูก oil ไอ้เหี้ย
แล้วคำว่าเหล้ามันโดนได้ยังไงวะ
ทำไมทอมมันทอมไม่เล่นเกมเลยอะ
เอ้า ไอ้ทอมมาด้วยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ เดี๋ยวเจอกันรอบต่อไป
อันนี้ คำว่าอะไรอยู่บนหัว
เมื่อกี้พี่ถามผมว่าอะไรบ้างนะ
หมดแล้วเหรอ
ถามเยอะแยะเลย
พี่ก่อนพี่ก่อนขอคิดก่อน
โอเค น้ำมัน
นี่ไง
เฮ้ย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 รถจริงด้วย
บริการ
โอ้ยใกล้เคียง รวดเร็วไงบริการบางจากรวดเร็ว
ปั๊มเหรอ
เอ
ใช่ป่ะ
อ โอ้โห
เฮ้ย ไม่ได้
เดี๋ยวก็มึงอะพอไม่มาเป็น ไม่บอกแม่งเลย
เอาไม่ได้เหรอเนี่ย
หลบไง
เออเล็งมาเลยอะ
หลบ
ไหนพวกเราก็อายุมากแล้วเนาะเดี๋ยวเราเรารีวิวเรื่องเอ่อรถกันดีกว่า
ขับไว้
อ่า
ครับ
อ่าตั้งแต่อายุสิบห้า
พี่ขับดีมาก
มึงอะนะโอ้โห
อยากเล่าอยากเล่าเฉยๆ
เข้าศูนย์ประจำอะครับคุณอะอ่ะเพราะอะไรอ่ะเราวิเคราะห์ทำไมทำไม
วิเคราะห์การขับรถของพี่ดิ
อ่ะวิเคราะห์วิเคราะห์
ผมว่าพี่ต้องเป็นคนที่
จ้า
ใช้ยานพาหนะได้ค่อนข้างไม่มีประสิทธิภาพ
โอ้ย
อุ้ยมีประสิทธิภาพมาก ๆ
ถ้าเติมน้ำมันบางจาก
ถูกต้อง
ก็คือก็คือทอมอ่ะเป็นคนที่
เพราะว่าน้ำมันบางจากเขา
ยอดเยี่ยม พี่เหว่งครับพี่เหว่ง
ว่าไง
สมมุติเราพี่เหว่งดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย แล้วพี่เหว่งจะแบบว่า เอาให้หมดเลย พี่เหว่งพูดว่าอะไร
ยกเลย
พูดว่าอะไร
ยกขาวไปเลย
จริงเหรอ
ถ้าเศร้าให้กินเหล้าสิบเป๊ก ถ้าอยากตรงสเปคให้กินสเปคสิบเหล้า
มึงรู้จริงดีว่ะมึงรู้จริง มึงรู้จริงดีว่ะ
ทำไมยกขาวอะ
มึงไม่เป็นแบบคนที่แม่งแบบคอแข็งเหมือนกู ไอ้เหี้ยขาวเหรอวะ
เวลาเขาเขากินหมดแก้วเขาวางเขาบอกขาว
ก็คือก็คือไม่เหลือสีเลยไง
อืม
อ๋อ
สีไปหมดก็ฮะขาวไปเลยไหมล่ะ
ขาวคือผมให้แก้วขาวไปเลย
เออ หมดแก้วเออโอ้โหเติร์ดแม่ง
พี่เติร์ด
โอ้โห
ผมเคยขับรถ พาพี่ไปหลายที่รีวิวหน่อย ผมขับรถเป็นไงบ้าง
เร็ว เร่งรีบ ถูกไหม
ก็ไม่ขนาดนั้น
พี่พี่ขับรถเร็วไหม
แทนที่จะแทนที่จะฆ่าคนอื่นฆ่าตัวเอง นารุโตะปะครับเนี่ย อุ้ยสุดหล่อไม่
เฮ้ย
ปูวงศิลป์แล้วตอนเนี้ย
มึงตามกูอีกแล้ว
ครับ
ผมขับรถเป็นไง
ดี
ยังไง
เก่ง
เร็วไหม
ใช้ได้เอ่อกะปริมาณความไวได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อ่า
โอ้งอะ
อ่า
ลองพูดดิเร็ว
อืม
ทำไมทำไมผมต้องพูดตามพี่ด้วย
ผมอยากรู้ว่าคุณกล้าเปล่า
โอ๊ยผมไม่ทำตามที่พี่สั่ง ผมเป็นคนชั่ว
คุณถามผม
พี่เติร์ดครับ ภาษาอังกฤษนี้พอพอได้ไหม
ได้ครับ
อะ
yellow นี่แมวนะ ขอร้อง
อะโยเล่น
yellow
ภาษาอังกฤษเนี่ยมีพยัญชนะกี่ตัว
ยี่หก
โอ้ย
ให้กูท่องไหมล่ะ
A
จะตายแบบนี้เลยเหรอเป็นไปไม่ได้ ดี
C
ดี
ถามจริง
จะตายแบบนี้เลยเหรอเป็นไปไม่ได้ ดี
ตอนกลับมาจริงๆครับ
เฮ้ย เฮ้ยชงไปอย่างนี้โดนได้ไงวะ
เฮ้ยเกินไปแล้วนะ
เป็นไงฮะ
อ่า
พอได้ไหมฮะ
อ่าโอเค
โอ้โห
โอเค
เฮ้ยนี่ผมต้องจดเข้าไปในคัมภีร์การเล่นคำต้องห้าม
โอเค พี่ทอมคำว่าอะไรครับ
รีบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ทอม เฮ้ย
รู้ได้ไง
คุณไปซ้อมมาหรือเปล่า
อะ
หมายแว่นหมดเหรอ
พี่เติร์นถอดแว่นเลย
เนี่ยมืออาชีพเขาเล่นกันแบบนี้ครับ
อืม
Billkin ดูไว้
รู้ได้ไงอะ
เมื่อเมื่อกี้เยอะมากเลยนะว่า คือพี่เติร์ดพยายามจะให้พูดคำที่มันเกี่ยวข้องกับรีบๆ
เร็วเร็ว
ไม่นะ
เร็วๆอ่ะ
เฮ้ยเทปหน้าไม่มีทอมได้ป่ะ
ผมขอเล่นหน่อยนะ
นี่ skill ครูภาษาไทยมันแบบมันแบบ
เฮ้ย มันเลิกเป็นครูแล้วเนี่ยมันมาเอาดีด้านนี้แหละ
อ๋อ
นำมาแล้วปะนำเลย เมื่อกี้ยังแบบไม่ได้คะแนนอยู่คนเดียวอะคุณทอมอะ
ให้ Billkin ถามบ้างนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องไปอังกฤษแล้วเสียดายเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยิน
บิวกิ้นครับ
ถามมันจะไม่ได้ยินเสียง
ภาพแรกที่บิวกิ้นรู้จักพี่
พี่เอาผมก่อนเลยครับ
ภาพแรกที่ Billkin รู้จักพี่คิดว่าพี่เป็นคนไง
ก็เอาเรื่องอยู่นะพี่
เอาเรื่องไหน
เอ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่อง ตัดใจว่ะ โดน
ร้าย
บิวกิ้น
แล้วใจคอโดนมาจะให้บิวกิ้นพูดคำนี้เลยเหรอ
คือเกิดถามมาเกิดว่าบอกว่าพี่หล่อขึ้นมาก็ทำไงอะ
ไม่คือช็อตเมื่อกี้อะไม่เห็นเท่
อันนี้ต้องลงไปในคัมภีร์การละเล่นคำต้องห้ามเลยนะ
ร้าย ใช่
อะแล้วผมเป็นคนยังไงพี่เติร์ดว่า
หน้าตาดี
อ่า
นิสัยน่ารัก
อืม
มีเสน่ห์
มีคุณธรรม
อ่ามีคุณธรรม
อยากไปอังกฤษ
อืม
หน้าตาแบบนี้อยากไปหน้าไปอยากไปอังกฤษหน้าตาอยากไปเรียนต่อโท
บิวกิ้นลองอธิบายพี่เบ่งมาสามคำ
หน้าตาดี
เออ
มีเสน่ห์
อืม
เป็นธรรมชาติ
อ๋อ
พี่เติร์ด
คำแรกที่ขึ้นมาคือ น่ารัก
อืม
อืม
Daddy
อืม Sugar Daddy
เฮ้ย เสียดสี
อ่า Grandpa เปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ พี่อธิบายผม
อืม
โอป้าอบโอ่งอบอบ
โอ๊ย
เอางี้พี่เติร์ดเนี่ย นอกจากจะเท่หล่อมีเสน่ห์แล้วมีอะไรอีก อะ นอกจากเท่แล้วมีอะไรอีก
นึกไม่ออก
เท่เหรอมี
อย่าทวนบิวกิ้นอย่าทวน
โอ้โหกลยุทธ์ไงกลยุทธ์เขา
พี่เอกครับ
ว่าไง
ทำไมคิ้วพี่ดูดีขนาดนี้ฮะ
กูปลูก
จากไหนฮะ
จากท้องพ่อท้องแม่
แล้วถ้าเกิดมันออกมายาวๆ แล้วเรารู้สึกแบบไม่ happy อะเราไปปักคืนที่เดิม
เราไปเล็ม เราไปเล็ม
ไม่ไม่เราไปปักคืนที่เดิมได้ไหม
ได้
ทำไงครับ
ลาดเก๊กฮวยลงไปปุ๊บแม่งงอก งอกไหมครับ
งอก
งอกมาเป็น
ผม
ผมตายเหรอ
ยังยัง
ดูยากอะคำว่าอะไร
คำว่าอะไร
เออ
คืน ไอ้เหี้ยยากว่ะ
ยากนะยากคำเนี้ย
รอ เฮ้ย
โอ้
รู้ได้ไงอะ
คนเน้นเยอะไงคำเนี้ย
เมื่อกี้เลยกูจะเล่นถ้ากูเล่นกูจะเล่นหล่อหางกล้วยกับน้ำยาหล่อเย็นเออ
ครับเก๊กฮวยเหรอตอนเก๊กฮวย
ถ้าถ้า
อ๋อโจรไปตรงนั้นเหรอ
ถ้าแบบนี้มันรู้ยิ่งยิ่งรู้เลย
บิวกิ้นไปที่โลบแล้วจ้ะ
เคยขับรถไปไหนบ้างแถวทะเลเคยไปไหมที่ไหน
ไกลแล้วนะใจเย็นใจเย็นผมช่วยน้อง
เวลาขับรถกลับบ้านผ่านอะไรบ้างครับ
มามั่งจัก
อ้าวแล้วมึงไปทำไมบางบางอย่างบางบางบางจักมึงไปทำไมบางบางจักอะ
ไปแลกสิทธิพิเศษจากการเป็นสมาชิกบางจากกรีนไมล์
แค่นั้นนะนะอยู่ๆเดินเข้าไปได้เลย
ทำไมครับ เอาได้
อยู่ๆก็เดินเข้าไปได้เลย
เอาว่างๆก็เข้าไป
พี่รับไปครับกับเรื่องนี้
ผมรักบางจาก
เฮ้ยพูดอย่างนี้มันื
อ ม
ไม่ได้สิ
ผมรักบางจากครับ
เอาให้มากกว่านี้ได้ไหมครับเชิญครับ
ผมยังไม่พออีกนี่นี่มากแล้วนะ
ไม่รับบางจากแลก point รับบางจากแลก point
ได้เฉย
เฮ้ยจากเหรอ
เอาละอะพูดถึงแอปพลิเคชันกันบ้าง ชื่อแอปว่าอะไรนะครับบิวกิ้น
นี่อยู่ตรงนี้ครับผม
เนยเออ
พี่เติร์ดมีไหม
มีอะไรครับ
หรือว่ามันรู้แล้วมั้งเนี่ย
นี่
คืออะไรผมไม่เห็นเลยอะ
ไอไอคอนในโทรศัพท์อะ
ไอคอนมันเป็นรูปอะไรครับ
สยามอะไอคอน
ไม่ใช่ ไอคอนของแอปนี่มันเป็นรูปอะไรอะครับบิวกิ้น ผมก็สงสัยจริงๆ
รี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 มนมน
อ๋อ
อ่า ข้าวสารรีรี
อ๋อทอมครับ
ครับพี่เติร์ด
ผมเห็นคุณถามบิวกิ้นตอนแรกว่า เอ๊ะ ถ้าขับรถไปเนี่ย ไปออกรถทริปแล้วน้ำมันหมดต้องทำยังไงครับ
ก็บรรจุใส่เข้าไปครับ
จุกระเป๋า
ของเหลว
ของเลว
ทำไมทำไมถึงต้องเติมน้ำมันพี่เติร์ด
รู้แล้วมั้งเนี่ย
น้ำมันหมด
แล้วหมดแล้วยังไงอะ
ก็ต้องเติมที่ไหนฮะปั๊มน้ำมัน
yes yes
อ่า
yes อ่า
ปั๊มน้ำมันนี่
บิวกิ้นเคยเจออุบิเหตุระหว่างทางไหม เคยเจอไหมระหว่างทาง
เกิดขึ้นได้
อ่า
ก็คือ พี่เติร์ดเคยป่ะ
ทำอะไรฮะ
เคยแบบอุบิเหตุอะไรเงี้ยครับ
บางครั้งครับ
อืม
เชี่ยเอ้ยกูตายโคตรเร็วเลยนั่งฟังพวกมันแม่งเล่าเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยคำว่าอะไรคิดดีๆมึงเกือบถูกแล้วคำว่าอะไรครับพี่เติร์ด
อะไรวะเนี่ย
ไม่เคย
เกือบถูก
น้ำมัน
แม่งเอ้ยกูที่โหลแน่เลยวันนี้ของมึงคิดดีๆ
บาง
พอพอ
ถูกต้องครับ
พอพอ
มึงอย่าที่มึงจะไปฟังกันเดี๋ยวมึงผิดหรอก
โอ้ เนี่ยจากออกมาเชียว
ก็เมื่อกี้ตอนแรกบิวกิ้นจะตอบบางจากแล้วอะ
แต่ว่าแบบ เออ พี่เวงแบบพูดว่าจากเหรออะไรยังไงคิดว่ามันคิดละ
ทอม
ครับ
โป๊ะเนี้ยยังไงโป๊ะเนี้ยมันทำไม
ใช้ขับรถได้
ยังไง
เป็นพวงมาลัย
ลองทำให้ดูหน่อย
เฮ้ยอย่า
ทำไมอะ
มีโลโก้อยู่
อ่
อืม
เดี๋ยวมันหลุด
า
ไอ้ท็อป
ครับพี่
เหมือนโดนลุมเลยอะ
มึงว่า Billkin เป็นไง
ตลก
อ่ามึงถามกูบ้าง
พี่เหว่งครับ พี่เหว่งว่าผมเป็นคนยังไง พี่เหว่งว่าผมเป็นคนยังไง
คำถามถามทั้งสองคนถามง่ายๆ
ครับผม
น่าจะตอบได้ทุกคนนะครับ
ได้
ครับ
point เนี่ย ใช้ยังไงให้คุ้ม
สะสมแล้วคุ้ม อะ ตามมึง
เมื่อไตร่ตรองมาอย่างดี
อืม
มี่ไต่ตองมาอย่างเดือ
เออ
เราคุยกันในประเด็นของการไปไปเอ่อเรียนต่อที่ต่างประเทศดีกว่า
อ่า
อ่า
นะครับไปไปเมืองอะไรฮะบิวกิ้นคุยไม่ไม่ฆ่ากัน เราไม่เน้นฆ่ากันเราคุย
อ่าไป เมืองหลวงเมืองหลวงครับเมืองหลวง
ลอนดอน
อ๋อพี่เบนเคยไป
yes
แล้วแล้วบิวกิ้นเคยไปมาก่อนไหม
yes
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 มันทำไมถึงเลือกที่นี่อะ
yes
yes
ผมผมผมว่าผมว่าคนที่นั่นมันคนตลกอะผมอยากไปตลกอะ
รู้แล้วแหละ เน้นใช่
บิวกิ้น
Yes
เอางี้ มีสลึง
ครับ
พึงบรรจบให้ครบบาท
เอาแล้ว
ไปตลาดฟาดให้เกลี้ยงไม่เหลือ มึงว่าเอาสลึงไปฟาดอะไรถึงคุ้ม
ไม่ละ
ทำไม
ผมมักน้อย
ทำไมอะ
ผมไม่เอาครบบาทเลยสลึงเดียวผมพอแล้ว
ทำไมวะ
ไม่รู้ ตันแล้วเนี่ย
สลึงสลึงหนึ่งพี่เบ่งเอาไปทำอะไรได้บ้าง
แลกแลก
แลก
แลก
แลกแหละ
แลกลูกอม
ได้ได้
ได้ ได้
มันน้อย
มึงอย่าทำอย่างนี้ดิ
มันแลก แลกไม่ได้
มันจะทำให้กูเริ่มรู้สึกระแวง
แลกไม่ได้
ได้
ไม่ได้ไม่พอ ไม่ได้ พูดไม่ได้
พอ
พูดทำไมอะ
บอกคุณผู้ชมก่อน ผมจะบอกว่าอะไรว่า พออพอไอ้เหี้ยกูลืมไปว่า มันคือพอไอ้เหี้ยกูว่าพอสระอพออยู่บนหัวผมใช่ไหมครับเหี้ยมันคือพอพานแล้วมันมีแค่นี้กูคิดว่าจะสั่นเลยทำไมกูพูดออกไป
หนูก็สงสัยเหมือนกันค่ะ
อุ้ย sorry อะไรอะ
พูดไปเยอะมากนะเมื่อกี้เนี่ย
จริงเหรอ
จริงๆจริง
แรกเหรอใช่ป่ะ
อัจฉริยะบุคคล
คุ้มมาก
เฮ้ย
อืมเก้าเลย
โอ้มายับ
ก็คือเราบวกกันหนักเข้าพี่เติร์ดถ้าบวกไอ้ทอมด้วยก็ก็ชนะพี่เติร์ด
ชนะชนะได้
แต่ว่าก็ไม่รู้จะบวกไปเพื่ออะไรนะครับ
ไม่รู้จะพูดไปเพื่ออะไรด้วยเหมือนกัน
กูจะพูดคำว่าพอไปทำไมดีวะอะโอเค ก่อนจะลากันไปบิวกิ้นเชิญครับ
ครับก็จริงๆ อยากจะชวนทุกคนเลยครับ ไปสมัครสมาชิกบางจากกรีนไมล์ครับเขาเรียกว่า shift ความสัมพันธ์แบบใหม่นะพร้อมรับสิทธิพิเศษมากมายที่ให้กับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมทั้งน้ำมันขึ้นเท่าไหร่ คืน point เท่านั้น แล้วก็รวมถึงแลกรับสิทธิพิเศษไปกินเที่ยวช็อปกันแบบมากมายเลยครับผม
สมัครสมาชิกได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ที่ปั๊มบางจากหรือแอปพลิเคชันบางจากครับผมให้บิวกิ้นเขาฝากผลงานไหม
วันที่ 8 ตุลาของผมนะเพลงใหม่ครับ ชื่อว่า
เงินหมายวันเกิด จริงด้วย
Golden Hour ครับผม
อ้าวมันนึกเกี่ยวอะไรอะเพลง
ก็เพลงนี้
สั้นๆสั้นๆความรักเหรอ
จริง ๆ มันก็จะเล่าถึงช่วงเวลาดีๆ ที่แบบอยู่ในความทรงจำอะไรเงี้ยได้คิดถึงช่วงเวลาดีๆเราก็แบบ
มีความสุขอ่า
มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าจะต้องแบบมียำ
ดีครับ ทุกคนต้องมี moment แบบนี้
ความรู้สึกแบบ
ใช่
อะไรนะยำ moment มาปะ
แล้ววันนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับคำต้องห้าม สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
เทพลีลา เทพลีลา
ก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องให้วิวด้วยนะ บ๊ายบาย